ส่วนสำคัญนะคะเป็นเบื้องหลังที่สำคัญของร้านทอง
ค่ะ อืม ค่ะ
ใช่ครับก็ทางช่างทองเนี่ยก็คืออย่างที่บอกว่าเนื่องจากตอนนี้ทองก็แพงนะครับจะซื้อหนึ่งเส้นก็ประมาณ10,000กว่าบาท1บาท
ค่ะ
อืม
นะครับฉะนั้นตอนนี้คนที่มีกำลังซื้อเนี่ยก็คือมีกำลังซื้อน้อยลง
ค่ะ
นะครับเพราะว่าทองตอนนี้ได้เปลี่ยนสภาพจากการซื้อขายเพื่อเป็นซื้อขายรูปพรรณเนี่ย
อืม
เปลี่ยนสภาพคือเป็นการซื้อขายเพื่อการลงทุนนะครับ
ลงทุนแล้ว ค่ะ
อืม
ฉะนั้นวอลลุ่มการซื้อขายรูปพรรณยังมีไหมก็ยังมีอยู่แต่ว่าน้อยลงไหมน้อยลงไปเยอะครับฉะนั้น
เพราะส่วนใหญ่ช่างทองนี่คือไปทำทองรูป
อืม
ใช
พรรณใช่ไห่ม
นะฮะซึ่งช่างทองเมืองไทยก็เป็นช่างที่มีฝีมือนะครับซึ่งตอนนี้เราก็ได้พยายามศึกษานะฮะว่าจะทำยังไงเพื่อพัฒนาตลาดทองคำไม่ว่าจะเป็นรูป
ค่ะ อืม
ค่ะ
พรรณเนี่ยเพื่อเอาส่งออก นะครับเพราะว่าอย่างเมืองไทยเนี่ยก็ถือว่าคนไทยเนี่ยมีฝีมือในการทำทองกว่าจะทำแต่ละเส้นเนี่ยโอ้โหยากลำบากมาก
อ๋อ อืมค่ะ
ค่ะ
เราฝีมือดีกว่าหลายๆที่ด้วยนะคะ
ใช่นะครับแต่ว่าเราก็พยายามศึกษาว่าเอ๊ะจะทำยังไงเพื่อดูว่าเอาฝีมือไทยเนี่ยส่งออกไปตลาดต่างๆนะครับ
ค่ะ
อ๋อเพื่อ
เราก็ตอนนี้กำลังทำการศึกษากันอยู่
แปลว่าตอนนี้ต้องรองรับคนกลุ่มนี้พอสมควรเลยที่
อืม
ใช่ครับ
สถานภาพไม่แน่นอนละเรื่องงานการ
ใช่ ใช่ครับ
อืม
อืม
ค่ะก็ถือว่าทั้งหมดนี้นะคะก็คือประเด็นที่เกี่ยวข้องกับทองคำนะคะคงจะได้อัปเดตกันอยู่เรื่อยๆนะคะส่วนของ
ครับ
MTS Gold Future ที่วันนี้มาร่วมพูดคุยกัน
ค่ะ
ก็ถือว่าคุณผู้ชมน่าจะชัดเจนนะคะว่าจะลงทุนในทองคำเนี่ยแบ่งยังไงควรจะมีทั้ง Gold Future แล้วก็ทองคำแท่งเปอร์เซ็นต์ของ Gold Future ก็อาจจะน้อยหน่อย
ค่ะ
นะคะแล้วก็อาจจะให้น้ำหนักกับทองคำแท่งมากหน่อยนะคะแล้วก็ระยะยาวมองโอกาสก็คือทองคำยังมีโอกาสที่จะปรับเพิ่มขึ้นได้
ใช่
ต้องติดตามในบ้านเราว่าค่าเงินบาทนั้นจะแข็งค่ามากน้อยแค่ไหนนะคะเพราะว่าทุกๆ10
ค่ะ
สตางค์เนี่ยมีผลต่อราคาทองคำ50 บาท
50 บาท
นะคะเอาละค่ะ
วันนี้ก็ได้ฉายภาพกันไปนะคะแต่อย่างไรก็ตามการลงทุนใน
ค่ะ
Gold Futures นั้นอย่างที่บอกแล้วนะคะว่าต้องติดตามปัจจัยต่างๆแล้วก็ต้องค่อนข้างไวในข่าวพอสมควรที่สำคัญต้องถามตัวเองดูด้วยว่าคุณสามารถจะทนรับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหนคุณถึงจะ happy ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่
ถ้าเกิดว่าเห็นจังหวะในการที่ควรจะขายให้ทำไมคะ
อะไรนะครับ
<laughs>
ถ้าจังหวะนั้นควรจะต้องขายต้องรีบเข้าไปทำไงใน Gold Future ก่อนนะ
ก็ถ้าเกิดต้องมองดูว่าถ้าเกิดเราคิดว่าจะลงนะครับก็
เป็นทิปสั้นๆ
อืมก็ขายค่ะ
ขายก่อนแล้วค่อยซื้อหรือว่าถ้าคิดว่าจะขึ้นก็ซื้อก่อนแล้วค่อยไปขายได้
โอเคนะคะ
อืมค่ะ
นะครับ
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะคะสำหรับคุณณัฐพงศ์หิรัญยศิริค่ะกรรมการผู้จัดการ MTS Gold Futures ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับผมครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
ค่ะหมดเวลานะคะสำหรับ Economic Time กันแล้วก็ส่งต่อไปที่ข่าวเด่นเที่ยงวันกันเลยดิฉันคุณอังคณางแล้วก็แขกรับเชิญลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
True Vision.